นี่ เป็นบอร์ด อาร์ พี เอ็น หนึ่งห้าศูนย์ นะครับ ใครมี ซี พี ยู Gen สี่ ก็ใช้กับบอร์ดรุ่นนี้ได้นะ จะเป็น ASUS H แปดหนึ่ง M D อ่า สวยนะใบนี้ เดี๋ยวจะเดินทางไปหาคุณลูกค้าแหละ งามๆเลยครับ นี่ วิบวับนะ ใช้ดีครับ มีผล test อยู่บนช่อง YouTube Gling Corporation นี่ นี่คือ Serial Number ของใบนี้นะ แล้วก็มาดูขากัน ว่าขารับจะเป็นเช่นไร อ่า ขารับ ซี พี ยู สวยเลย เดี๋ยวจะแพ็คไปให้ดีๆนะครับ แล้วก็เดินทางไปหานะ ขอบคุณที่สนับสนุน Gling Corp นะครับ ดีใจมากเลยในทุกๆชิ้นที่คุณลูกค้าสั่งซื้อกันเข้ามา แล้วก็จะไปหาของมาอีกนะ ไปฟาร์มของมาเพื่อเอามาทำคลิปก่อนแล้วก็ลงขายนะจ๊ะ อันนี้ไว้กล่องไว้งั้นก่อน เดี๋ยวต้องแพ็คก่อน มี สี่ศูนย์หกศูนย์ เข้ามาใหม่นะ สีขาว โซแท็กสีขาวสวยๆเลย เผื่อใครสนใจนะ แล้วก็ สามศูนย์หกศูนย์ Ti สวยๆเลย แต่สีดำนะ อืมเผื่อใครสนใจทำไมหน้าหนาวมันไม่ค่อยหนาวขึ้นเลยอะ อยากให้ประเทศ ประเทศไทยหนาวหนาวจังเลย หนาวแบบสะเทือนไปเลยอะ แบบหนาวแบบจีนเกาหลีญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ย ผมชอบอากาศหนาวหนาว แล้วก็อยู่ในผ้าห่มอุ่นๆ หรือนั่งปิ้ง หมูปิ้งที่อร่อยอุ่นๆ นะ เพลินๆเลยนะ แล้วก็นั่งเล่นเกมที่เราชอบไป เกมที่เล่นกับเพื่อนเพื่อนหรือ เออ ก็ต้องเล่นกับเพื่อนแหละ เล่นส่วนมากเล่นคนเดียวก็ต้องเป็นเกมเนื้อเรื่องที่แบบว่า ภาพสวยๆ เนื้อเรื่องดีจัดๆ gameplay ดีๆ อย่างเช่น Resident Evil เงี้ย ผมก็ชอบนะ มันมีเสน่ห์มากเลย A Plague Tale ก็ชอบนะ ก็มีเสน่ห์ การต่อสู้ไม่ได้หวือหวา มันก็ทำให้เราแบบว่าเป็นมนุษย์มนุษย์อะไรเงี้ย ต้องใช้ไฟ ต้องใช้ตรรกะในการเล่นเกมนั้น Divinity ผมก็ชอบนะ แต่เกมมันเป็น สองพันสิบหก ก็ ก็สนุกแหละ แต่คือ เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ การใช้ทรัพยากรมันก็จะไม่ได้ใช้มากมาย แล้วก็ ถ้าคน request มาเยอะเล่นเลย เดี๋ยวเล่นต่อ เล่นกับติ่ง แต่ว่ากลัวคนไม่ get ไง แบบว่ากลัวแบบว่ายอดวิวมันแบบ คนไม่ดูเยอะอะไรเงี้ย ไม่ถูกใจ มันไม่ค่อยจะแบบบู๊ล้างผลาญแอคชั่นจ๋าๆมันจะเป็นออกแนวแบบ turn-based ใช่ไหม มันก็จะมี Baldur's Gate ที่ออกมาใหม่ อ่ะ จะเป็นไปอย่างนี้นะ แล้วเดี๋ยวเราจะใส่เข้าไปในกล่องนี้ แล้วก็ป้องกันเข้าไปอีก มี Baldur's Gate ซึ่งเป็นเกมที่ต่อมาจาก Divinity แต่ตอนนี้ใครๆก็เล่น Path of อะไรนะ Path of Exile ฮะ สอง ที่เหมือน Diablo ทำโคตรดีเลย หกเดือนถึงจะฟรีคิดดูดิ ที่เพิ่งออกมาได้ไม่กี่วันเอง อยากเล่นไหมก็อยากลองนะ ว่าสนุกแค่ไหนแล้วใช้กราฟิกเยอะหรือเปล่า เราก็จะได้ test คอมไปด้วยไง เดี๋ยวนี้ test คอมก็จะเริ่มเขียนเป็นแบบ เมนบอร์ด ซี พี ยู แรม การ์ดจอ อะไรเงี้ย ใส่เข้าไป พิมพ์เป็นภาษาอังกฤษไว้ ก็จะได้ดูกันง่ายๆว่า อ๋อ ในเซตนี้ในการ test ก็จะมีการ์ดจอตัวนี้ เมนบอร์ดตัวนี้นะ อ่า ซี พี ยู ก็อาจจะลงบ้าง ตัวนี้นะ แรมตัวนี้นะ อะไรเงี้ย อืม เดี๋ยวยัดข้างๆนะ ป้องกันไม่ให้มันกระแทกข้างๆไปถึงตรงนี้เลย นี่ อันนี้ก็เอาขึ้นมาแบบนี้ แล้วเดี๋ยวยัดตรงนี้ แบบนี้ยัดลงไป ป้องกันไว้ นี่ก็ด้านหน้าเลย นี่ อันนี้ดีนะ กระดาษหนังสือพิมพ์นี่กันกระแทกดีนะ คือแบบมันนุ่มแล้วมันอยู่เลยอะ แล้วก็วางนี่ลงไปทับ อ่ะ ประมาณนี้นะ นี่ก็ไม่กระดิกแล้วแหละ แล้วลองปิดดูเนื้อกล่องใบนี้แข็ง ก็จะพอดีพอดีเห็นไหม โอ้ เขย่าแล้วไม่มีเสียง แสดงว่ามันนิ่งๆ โอเค เดินทางไปนะ มีอีกอะไรเกมอยากเล่นมี อะไรวะ Six Day หรือ Seven Day Six Day in Fallujah ก็อยากเล่น ภาพมันอลังการ Silent Hill ก็อยากเล่นแต่แพง ต้องรอลดราคากันนะ ประหยัดดีไหม อยากลองหมดอะทุกเกม แต่เวลาเล่นเกมต้องเล่นเป็นเกมเกมไปเพราะว่ามันจำไม่ได้ ปุ่มปุ่มการเล่นอะว่าเฮ้ยเกมนี้แม่งใช้ปุ่มนี้เล่นอย่างนี้อย่างนี้งี้ พอไปเล่นอีกเกมหนึ่งคนละปุ่มกันมันมึนน่ะ ต้องเล่นให้จบๆไปเกมเกมกัน เล่นเกมไม่เก่งแต่ใจรักที่จะเล่นนะครับ เพราะว่าผมอยาก test คอมพิวเตอร์ไปด้วย เสร็จแล้ว โอเค ขอบคุณที่รับชมและสนับสนุน Gling-Computer นะครับ ผมจะทำทุกอย่างอย่างตั้งใจ ผมไปสรรเดี๋ยวไปฟาร์มของสรรหาดีๆมานะ แล้วก็มา test ให้ทุกคน ถ้าใครชอบชิ้นไหนก็เลือกได้เลย ปรึกษาผมได้ ทักหาผมได้ ทักแชทผมได้ หรือเข้า Website กิ้งคอร์ปอเรชั่น ดอท คอม ไปดูเล่นๆได้ ไม่ต้องกดซื้อก็ได้ แค่เข้าไปดูเล่น ดูคลิปผมก็ได้ ถ้าชอบจริงๆ ค่อยซื้อก็ได้ ชิลๆครับ ชีวิตคือความสบายใจ ขอให้ทุกคนมีความสุขครับ สวัสดีครับ